อัดแล้ว ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการทองแดงแคทเกมชามิ่งนะฮะ
มึงตั้งชื่อรายการตามเดิมเถอะ
<laughs> คิดสด casting
เปลี่ยนชื่อครับ
ก็ทองแดงนะทองแดงสองชื่อเลย
เฮ้ยแต่ผมว่าทองแดงแคทเกมชามิ่งมันก็ดีนะ ไม่เคยมีคน
มึงไม่มีสำเนียงคนสุพรรณเลย
คือมีคนพูดเยอะไงว่า channel ผมอะพูดทองแดงมากเลย พูดภาษากลางไม่ชัดเลย
กูพูดคำว่า
แล้วเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราในฐานะทองแดงเต็มตัว แต่เราจะใช้ชื่อ channel เหมือนเดิม
เอาละครับก็ขอต้อนรับสู่รายการ OGC นะครับ เก่าไป
เก่าไปเก่าไป ก็วันนี้ก็ <laughs> มีบทลงโทษเอางี้
สุดแคส
เอางี้ คนแพ้ทำอะไร คนแพ้คนแรกอะทำอะไร
มันเล่นไงวะ
เออ ก็เลื่อนลงมาแล้วรู้เลยเนี่ย
เล่นอย่างที่กูเล่นอยู่นี่
เออเล่นเล่นอย่างที่กูเล่นเนี่ย เอางี้คนที่แพ้คนแรกนะครับ จะต้องร้องเพลง
แม่มึงดิมึงแทนที่จะบอกกูก่อนมัน
คนที่แพ้คนแรกจะต้องร้องเพลงแพ้ใจนะฮะ
แล้วคนที่ไม่รู้จักชื่อเพลงอ่ะ
ก็ไป search YouTube หาเอา
ใช่
เพลงแพ้ใจของใหม่เจริญเยอะของใหม่เจริญปุระนะฮะร้องอัดมานะฮะ
โอ้ย เฮ้ยแล้วจู่โจมกูทำไม
ไม่ได้จู่โจมคุณเนี่ย การจัดการศัตรูให้เร็วที่สุดเป็นแผนของเราเว้ย ยิงแม่งไปดิไอโซลอง เอ้าไม่โดน
โดนใครโดนใครคือดึง
เกมมันเล่นทำไผ่เอ้ามันสู้ไงวะ
ไม่ คุณทำลายมันให้ได้เกินสองแถวอะแล้วมันจะยิงเพื่อน มันจะเพิ่มแถวสีเทาให้เพื่อนคุณเห็นเปล่า
อือฮึ
เออ นั่นแหละ
แบบที่กูขึ้นมาสองก็คือมันจู่โจมกู
เออเนี่ยแบบเนี้ยคือผมยิงคุณไงคุณโซลอง
เอ่อ
แล้วมึงให้คนเล่นไม่เป็นมาทำ challenge อย่างนี้เนี่ยนะมึงโหดร้ายไปแล้ว
เฮ้ย กูว่ามันก็เล่นเป็น tetris เปล่าวะ tetris มันก็วิธีการเล่นแบบเดียวไหม
คือเธอคิดมันมีเหี้ยอะไร และใครมันอัดใครมาอัดกูอย่าให้กูรู้นะใครยิงกูเนี่ยอย่าให้กูรู้
มันยิงยังไงวะเฮ้ย
มันเป้ามันจะเลื่อนเอง แล้วก็วิธีการยิงก็แบบที่ผมบอกเออ
อ๋อ
มันเล็งไม่ได้
ขอบคุณที่ ขอบคุณที่บอกไม่งั้นกูไม่รู้มาก่อน
มา ก็ตามนั้นนะฮะ คนที่แพ้ต้องร้องเพลงแพ้ใจของใหม่เจริญปุระ
แม่มึงตายสิครับ
ลง YouTube ด้วย
ในเวลายิงแล้ว
เอ้ยแพ้ใจนี่ร้องไง
เออร้องไงวะ
เออ เดี๋ยว insert ให้
พ่อมึงตาย
นี่คือเขาโคตรเชียร์มึงเลย มึงไม่ถามกูเลย
เออ เดี๋ยวกูลง insert ให้นะว่าแพ้ใจร้องไง
ยิงกูอีกแล้วไอ้พวกเหี้ย
ตั้งชื่อคลิปว่าแพ้เลยต้องร้อง
กูไม่ร้องได้ไหม
ตากูยิง แม่ง
ร้องเพลงไม่เป็นไหมอะ
อะไรเนี่ย
โอ้อยู่ดีๆก็มาลงที่กูรัว
น้องมิกนี่ไม่เอากูไม่ต้องการไม
ๆ กูไม่ยอมร้องแพ้ใจหรอก
่เคยร้องไม่เคยได้ยินด้วย
ฟังแต่เพลงญี่ปุ่นใช่ไหมพวกเราอะ
ใช่ใช่
นี่แหละถึงจะเป็นบทลงโทษของพวกคุณ
ฮะ อีเปรต
เออ
คำนี้นี่ให้มึงเลย โอ้โอ้โอ้บทลงโทษใครให้บทลงโทษคนแรกวะ
เออกูเนี่ยแหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยวางพลาดมา
เอาจริงๆคือเราจะนับกันจากจำนวนดาวนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเล่นกันกี่ตาก็เป็นว่าถ่ายเสร็จแล้วก็ดูจำนวนดาวคนที่ดาวน้อยที่สุดอะ
เฟสเฟสนะฮะ
คือกูได้แต่อะไรก็ไม่รู้นี่
อย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ได้เหมือนมึง มึงลงนี่เลยแล้วกันง่ายสีเขียวมาได้เขียวมา
ใครยิงกูวะ
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
แม่มึง
ไป
ชิบหายคนแรกคือกูแล้วล่ะ
เฮ็ดนะ
โอ้ยใครยิงวะ
เอ้า
อยาก
มันติด
ไอ้ซิดหลอดคนแรกเว้ยไอ้ซิดหลอดคนแรกเว้ย
แม่มึง
โอ้ยทำไมแม่งเยอะอย่างนี้วะ
เดี๋ยว
อ้าใครยิงโจ้
จดแต้มก่อน
กูร้องไม่เป็นไงนะ
โอ้ย ตายตาย
คน ที่ได้อันดับสี่คนที่ได้อันดับสี่จะได้หนึ่งคะแนนส่วนคนที่ได้อันดับหนึ่งจะได้4คะแนนนะฮะ
มึงอย่าบอกว่าแต้มเยอะโดนร้องแล้วกูตบนะ
เอิ่ม กูได้ที่สองเนี่ยโอ้
4 3 2 1นี่เองโอเค
เออก็คือตอนนี้คุณลิกนอตมีอยู่4คะแนนนะฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเล่นจะใช้ลูกศรเลย
คุณโซลองมีอยู่
WASD วะ
3 คะแนนลูกศรดิ
ผมมีอยู่กี่คะแนนครับ
อ้าวกูกด WASD ตั้งนาน
เอาได้เหรอ
ได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวได้คะแนนเท่าไหร่ดูยังไง
ไม่ผมนับให้อยู่
อ๋อ
เออแล้วก็ผมได้2คะแนนนะฮะแล้วก็คุณซิดหลอดได้1คะแนนนะครับ
ขายซินเทคนี่ร้องเพลงเพราะสุดในห้องแล้วนี่ไม่ยอมมาเล่นนะ
กูว่ากูเห็นแล้วแหละว่าใครจะได้ร้องเพลงเนี่ย
เฮ้ย
I have seen the future นะฮะหนึ่งสองสามพร้อมไหมพร้อมกูไปแล้ว
มาการจัดการศัตรูให้เร็วที่สุดเป็นแผนของเราเว้ย
มึงไม่ได้สวยงามแบบเมื่อวานแล้วเหรอ
แหมเพลงที่ใช้ได้เลย
ใช่ได้วะ
เฮ้ยยิงไปแล้วโดนใครโดนใคร โดนใคร
กูทำไม
<laughs>
กูทำอะไรผิดอ่ะ
เฮ้ยก็กูรักมึงไง
ฮะเก๋
อื
กูรักมึงกูก็เห็นว่าที่มึงมีอยู่มันยังเล่นไม่พอไงกูก็เลยส่งให้
ม
ฮะเย้
ใครอย่าให้กูรู้นะ
มีใครเดี๋ยวเบิ้ลเลยอยู่เนี่ย
เออ เออ
ชิบหายสีแดงมาอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย
มันเยอะจัง
กูทำอะไรให้มึงว่าสีแดง
ตอนนี้กูแค่ต้อง
อยากรู้มากกูทำอะไรให้มึง
เคลียร์ให้รอดก่อนทำไมคุณโซลองเขาเล่นอย่างนั้นวะ ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วแหละว่ากูจะต้องเจอกับอะไร
อะไรวะ
ขออย่าให้มันลงที่กูเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้โจ้ แอนไอ้โจ้
โจไม่เอาโจไม่เอา
มึงนี่ มึงไม่เทพเจ้า tetris
อะอะไรไม่รู้ไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วครับ
พี่โจ้เทพ พี่โจพี่โจ
โอ้ โอ้ยไม่พลาดวะ
พี่โจไม่โคตรน่ากลัว
โดนใครวะ
ประมาทไม่ได้เลย
อ้วกไอ้สัตว์ และกูกำลังจะอ้วก
โอ้ย กดผิด ชิบหายแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณนะกดผิดบ้างไม่เป็นไรหรอก
โอ้
ใครไปเลือกกูใครไปเลือกกูกูเล็งอยู่เนี่ยเอาไป
ไอชิ้นยาวๆตีไม่ได้เลย
เอาไปกู โซลองลาก่อนเราจะไม่ลืมอะไรเลยเห็นนะ
เออ
เป็นไงล่ะดองมากเกินเนี่ย
แป๊บหนึ่งไอ้อ้า
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาขึ้นไปไอ้สัตว์
โอ้ผมอะรอเวลานี้มานาน เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ยิงมายิงผมทำไมเล่า
ใครก็คิดอยากให้กูโอ้โอ้โอ้ วิว สัตว์
เฮ้ย
โอ้ยสีแดงสองอันนี้เปรตเปรตนะฮะ อย่าให้กูรู้นะ
ใครมันส่งมานักหนานี้
ไปโดนแล้วหยุดไหม
เอาไปบ้างไป โดนใครวะโดนไอซิดลอดกูว่ามึงต้องตายแล้วล่ะ
นะฮะอย่าลืมร้องเพลงด้วยนะฮะเราจะไม่ลืมอะไรเลย
แม่
เอ้ยชิบหายกาผิด
เอา แล้ว
fuck man
เอาแล้ว
กาผิดแล้วก็ยังได้ได้ไปเลย
โอ้ยตายตายตาย
เกลเว้ย fuck you
อ๋อมันแข่งกันงี้เลยเหรอ
เออ
เออหนุกดี
ไม่เอาไม่เอาหน้า มันใช่เวลา sudden death ไม่ sudden death ไม่ใช่เวลานะ sudden death
เออพอถึง3 นาทีมันจะ sudden death นะเว้ย
มึงไม่บอกเขาพวกนี้เลยไอ้สัตว์
Sudden Death นี่คืออะไร
ไอ้เหี้
คือ เนี่ยมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเห็นปะ
อ๋อ
ย
เฮ้ยต้องได้คิวสักคนแล้ว
มึงเลยแล้วมึงก็เล่นกูไอ้สัตว์
เอาไปเลย
ทำไมกูเนี่ย เฮ้ยคือกูโดน tetris สองรอบ
ผมได้ 4 คะแนนนะฮะ
ขึ้น
ส่วน
เออ
อ๋อฮะ
คุณลิกนอตได้3 คะแนนทำไมมัน1 2 3 4พอดีเลยวะ คุณซิดลอดได้ เท่าไหร่วะได้2 คะแนน ส่วนคุณซาลวะคามิได้คุณโซลองนะฮะได้1 คะแนนนะครับ
เรียกไงก็ได้อะ
เออเท่ากับว่าตอนนี้ กูไม่โดนแล้วล่ะกูว่านะ
ไอสัตว์
มัน
เฮ้ยดูจากค่ากลางแล้วเราก็น่าจะรอดนะ
แล้วไอสัตว์ tetris ทำไมแม่งไม่มีแบบ Block ลอยอยู่มันหล่นลงมาว่าแบบโอ้โห ฟิสิกส์ไม่มีเลย
ฮะ
คือมันเจ็บตรงที่กูเดินที่สองรอบไม่รู้ของใครเนี่ย โคตรเจ็บเลย
มาต่อเลยก็คิดว่าตานี้อาจจะเป็นตาตัดสินเดี๋ยวนะผมดูก่อนเฮ้ยคุณซิดหลอดคุณอะตีโต้กลับมาได้เว้ยถ้าตานี้คุณชนะ
โอ้
อ่ะ
เออถ้าตานี้คุณชนะจะมีคนอื่นโดนแทนเลย
เฮ้ย
อย่างกูชนะนี่เป็นไปไม่ได้
ไม่มึงคิดดูดีๆนะสมมติถ้าเกิดซิดหลอดได้ที่หนึ่งเนี่ยซิดหลอดก็ยังจะได้ ได้แต้มทั้งหมด7คะแนนแต่ถ้ากูได้ที่กูก็ได้8
ใช่ เออว่ะ
กูก็รอดอยู่ดี
แล้วถ้ากูได้ที่โหลตานี้แล้ววะ เออกูนี่แหละมีสิทธิ์โดนอยู่เอาตานี้แหละตาตัดสินแล้วเอาไง
อันนี้มัน ไม่เล่นนี้ดีกว่าแม่มันมีสี่คนก็เล่นห้ารอบดิเอาให้ชัวร์
เออได้5 รอบนะ
ห้ารอบเลยเหรอ
เออห้ารอบเลยดีกว่า
เออเกมหนึ่ง3 นาทีเองก็คลิปหนึ่งก็ประมาณ15 นาทีอะแต่นี่9
เออ
นาทีแล้วมาเริ่มดีกว่า
เออ
เสียเวลาคนดู
มีคนดูด้วยเหรอ
โอ้โหมาถึง Block นี้เลยเหรอ
ก็ยังมีอยู่แล้วนะ
กูไม่ยอมลองแพ้ใจหรอก
แผลใจเพลงอะไรกูยังไม่รู้เลย
เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธออะ
หน้าเหมือนพวกกูรู้จักเพลงไทยไหมสัส
วะ เออ
ก็ไม่เคยฟัง
ของใหม่เจริญปุระ
เป็น
เคยฟังแต่คาใจอะใหม่ของมึงอีก
เป็นพระ
แต่คาใจนี่อะไรวะ
ใหม่เจริญปุระที่เป็นอาหารญี่
บอกเขาได้ไหม
ใหม่เจริญปุระที่เป็นอาหารญี่ปุ่นน่ะ
ว่าฉันไม่บอก
ได้ไม่ต้องรีบร้องก็ได้
ไม่มีใครสนใจกูเลย
ไม่ร้องมิกไม่ร้อง
เอออย่าเล่าเลยพี่เกย
เราเข้าใจเราเข้าใจไม่ร้องไม่ร้อง
ก็กูอุตส่าห์บอกว่าใหม่เจริญปุระที่เป็นอาหารญี่ปุ่นน่ะพวกมึงไม่รู้จักกูอุตส่าห์บอกให้
มันแป๊กมิกเลยไม่มีใครเข้าใจไม่ร้องร้อง
ใช่ ความแป๊กมัน
เออ ได้
ใจเย็น มึงอย่าแค้นกูมากกูไม่เกี่ยว
มิกนี่มึ
ได้เดี๋ยวจัดให้
งรอสีเหลืองเดียวใช่ไหมนั่นนะฮะไอ้สีเหลืองว่าสีอันเดียว
ไอ้พวกชอบเล่นระยะยาว
ส่วนรองก็ดองอย่างเดียวเลยฮะ
เอาจริงนี่กูเล่นไม่มีแผนอะไรเลยนี่ลงไปเรื่อย
ก็กำลังเครียดอยู่ดิมันไม่มีตัวอะไรดีๆเลยอะ
มึงคิดว่ามึงเจอแบบนั้นอยู่คนเดียวเหรอ
วางไม่ดีก็หัว คือมันได้ตัวเดียวกันหมดไง ยิงกูเฉยเลยกูทำอะไรมึงเนี่ย
เออ โอ้ยใครแม่งลงมาบ่อยๆยัง
ไม่บอก
โอ้โอ้ ไม่เอานะ
โอ้ยเอ้ยลงผิดเออ
ชิบไก่แล้วพวกมึง
ชิบไก่แล้ว
ไก่แล้ว
ยิงไปแล้ว
โอ้ยได้ที่โหลอีกแล้วโอ้แน่เลยงานเนี่ย
เอ้ยบ้าเหรอคุณยังสูสีกับผมอยู่เห็นว่าเนี่ย
ตรงไหนวะ
ดูสิว่าตรงไหนสถานการณ์แม่งโคตรคับขันเลยไอ้เหี้ย
อืม
เอะเอกเอก
เออดี
ขันนะฮะ
ขันเนื้อ
ขอบคุณแล้วสิหลอดไปสิหลอดนะสิบสี่
โอ้
อ๋อไม่ระวังแผนผิดพลาด
เฮ้ย
โอเค
โอ้ย
ใครใคร
วางผิดละไผ่แป๊บนึง
ห่วงผิดละ
ไอ้น้องมึงอย่าทำร้ายมิก
กูเปล่ากูไม่ได้ double เลยเนี่ย
กูรู้แล้วล่ะทางนั้นอะ
ดวงอะ
เครียดจริงเนี่ยกูไม่รู้จริงว่าเพลงแพ้ใจกับเพลงอะไร
เออเดี๋ยวมึงไปเปิดฟังดูแล้วมึงก็ร้อง ถ้ากูบอกมึงว่าไปร้องเพลงนกเขาคูรักมึงร้องได้ปะล่ะ
โอ้เจ้านกเขาครูจู
เอองั้นคุณร้องเพลงนั้นก็ได้อะผมไม่ว่าละ
ไม่สัตว์
ไอสัตว์ลงผิดช่องชิบหาย
มีแต่ฟอสบีวิทยูนะครับจุ๊บจุ๊บ
พอกัน โลกเขา
ไอเหี้ยใครก็ได้เอาไอลิกนอตลงทีดิกูขอร้อง
ให้นอ
กลัวอะไรเขาเขาเป็นคนดีใช่ไหม
บินไป ฉันไม่มองอะไร fuck fuck เหี้ยอะไรกูยังงดงามอยู่
โอ้โอ้ไม่นะ
งดงามดีแท้
ผมได้1 คะแนน เดี๋ยวดูว่าใครจะตามมา เฮ้ยแต่ถ้าคลิปนี้เสียลงไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ใช่
ใคร
เออคุณสารวะคามิได้2 คะแนน
อย่าให้กูรู้นะว่าใครยิงกูเมื่อกี้
เฮ้ยผมยังอย่างน้อยผมก็ยังคะแนนยังไม่นี่เท่าไหร่เว้ยคุณลิกนอตได้4 คะแนนนะคะแนนมึงก็อยู่แค่เนี้ยกูเห็น
เป็นคะแนนแล้ว
เท่าไหร่พวกนี้เป็นคะแนน
เออมาอีก2 รอบได้รู้เรื่อง
ไว้สองดาวแล้วไว้เว้ย
แล้วแต่มึงอะ
นะฮะทุกคนก็ตอนนี้เราเป็นผู้กดเริ่มเกมนะครับแล้วก็กดแม่งเลย
เฮ้ย
โอ้ยแต่ผมลงก่อนว่ะโทษ
เก่งจังเลยชื่นชมชื่นชมสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยเกมทำลายมิตรภาพ มึงจะเยียบกันทำเหี้ยอะไรจริงจัง gaming เหรอ
ไม่น่าใช่อ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอขี้เมา gaming
เฮ้ยไม่
เอาเป็นว่าผมเล่น Tetris ครั้งล่าสุดเมื่อมาหลายปีที่แล้วอ่ะ
เออเหมือนกันมันก็เหมือนกันทุกคนอะ
ก็กูล่าสุดตอนม .3 นะฮะ
กูเล่นล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างไหมฮะคือกูเล่นล่าสุดตอนเนี้ยมึงมาหาเรื่องอะไรกู
โคตรล่าเลยไอ้เหี้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
โซโล่มันก็ต้องทำข้าว
ใครนี่
ใครนี้เป็นขั้นสองนะครับใน
เป็นเรือแน่นอนนะฮะ
ขั้น
สนุกไหม
อะไรคือใครนี่เป็นขั้นสองครับ
ในนั้นไอ้
อธิบายด้วยฮะ
อะไรว่าคันไตคอลเลกชัน
กูจะรู้ไหมฮะ
ขอโทษที่หลอดไม่ตั้งใจ
กูให้อภัยเว้ย
ขี้โม้มึงอะ
เออ
<laughs>
สัตว์รู้ดี
ขี้โม้มึง
กวนตีนไว้
เออ เดี๋ยวตายเกมนี้มันไม่มีระบบเล็งไงเออ
เฮ้ยถ้าเล็งได้มันจะยิ่งเล่นยากเปล่าวะ
ไปเลยกูเอาคืนไป3 ดอก
ก็แต่มันสุ่มเหรอว่าใครใครโดนบ้างอ่ะ
สุ่มครับ
อืม
อ๋อ
สุ่มว่าเราเล็งไม่ได้ว่าเราจะยิงใครครับแต่มันสุ่มฮะ
มันเป้า มันก็เลื่อนไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งนี่คือรู้แน่นอนว่าใครโดนใช่ไหม
ใช่
เออสิมันไม่มีใครดู
ถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งมันจะไม่มีเป้าขึ้นครับ
ผมนี่เคลียร์อย่างไว รู้สึกแบบตัวเองโล่งๆยิงกูทีดินะ
<laughs> ร้อยนัด
เฮ้ยแบบมันโล่งจริงนะเว้ยโล่งเกิน
ร้อยนัดเหี้ยนี่
ยิงกูทียิงกูทีว้าว
ทำไมมันไม่โดนยิงเลยวะ
เออไม่มีใครยิงกูเลยเนี่ยเข้าใจ
อ่ะ
ยิงกูละเอียด ขอบคุณมากครับเมื่อกี้แมปมันว่างเกินอ่ะ
แม่
เฮ้ยพวกมึงใหญ่พร้อมกันดิ
<laughs>
เริ่มมีเสียงกลด่าเกิดขึ้น
กูบอกแล้วเกมทำลายมิตรภาพไปเหี้ย
มันไม่ใช่เริ่มหรอกมันมีมานานแล้ว
โอ้ยไม่มีใครยิงกูเลยอ่ะจริงแต่กูก็ยังเอาตัวเองไม่รอดอ่ะไม่ต้องส่งมานะ
อ๋อ เอา
นั่นนะมีคนยิงให้มึงแล้วดอกหนึ่งเวน
แล้วจะพูดล่อตีนทำไมครับเนี่ย
ล่อไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีวะ นะฮะแล้วก็ยิปปี้
ผมเห็นคนโดน
โดนกูลาวอะ
เหลา เหลานี่รู้เลย ไม่ต้องการครับเอาคืนไป
เออดีว่ะเป็นคนไม่ที่ไม่มีใครสนใจนี่แม่งก็ดีเหมือนกันนะ
โดน
ที่หลอดดีแน่นอน เฮ้ยใช่ไหมเกือบ
เอาแล้วเอาแล้วแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ยาวนาน
เฮ้ย
แต่นานแค่ไหนก็ไม่เกิน3
แต่เบอร์ไม่รู้นะครับอีก
นาทีหรอกแน่นอน
4 3 2 1
หนึ่ง มาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันขึ้นเรื่อยๆวะ
เออเนี่ยแหละมันคือ sudden death เว้ย
นี่คือ sudden death นะฮะในคนที่ไม่รู้
แล้วทำไมดนตรีมันแปลกๆวะ
เพราะมันคือ sudden death ไงฮะ
ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลย คือตอนนี้ถ้า
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
มึงกากไงโจ้ถ้ามึงเทพ
ใครจะไปเทพเหมือนมึงชิบหาย
โอ้ย
สิลอนสิลอนใจเย็นสิลอน
แต่ถนนต่อเลยเหรอ
เฮ้ยต้องได้สักคนแล้ว
ต่อ
<laughs>
เด้
โอเคคนซิดหลอดได้1คะแนน
อืม
<laughs> โซลองโซลองได้สองโซลองได้2คะแนนผมได้สามเอ้ยโซลองได้3คะแนนเอ้ยโซลองได้2คะแนนดิเออผมได้3คะแนน
เจ้า พวกมึงนี่คนสอง
โอเคตาสุดท้ายแล้ว
นี่คือตาท้ายนะครับคน
โอ้ยยังไงก็แพ้กู
คะแนนโซเชียลรวมยังไม่รู้เลย
ตาสุดท้ายแล้ว เออมา
หนึ่งเฮ้ยเราช่างเรียนธรรมดาได้ไง
เอา เฮ้ยงั้นเอานี้ดีกว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้เว้ยว่าใครเป็นอันดับรองสุดท้ายสองอันดับสุดท้ายอะต้องลองคู่กัน
ฮะ
ไม่มีวัน
อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ดีครับ
ผมยังไม่รู้เว้ยถ้าคุณชนะผมคุณก็ไม่ได้เป็นที่มันคุณก็ไม่ได้เป็นที่สามป่ะคือผมยังไม่ได้รวมคะแนนทีไงนะผมเลยยังไม่รู้
คือกูรวมไว้
อ๋อ
เออ
แล้วนะฮะแล้วกูจะบอกของกูเผื่อพวกมึงเลยแล้วกันนะ กูได้ทั้งหมด15คะแนนตอนนี้
ทำไมวะ
บอกไว้เฉยๆ เผื่อพวกมึงอยากจะหวังอะไรอย่างงี้ไงเราบอกไว้ก่อนว่าเออกูได้15 คะแนนนะ
เออร้อยมึง
เออ
เล่นแม่งเลยไม่ตาสุดท้ายแล้ว
กูระยะลุมจริงๆแต่มันมีระบบลุมนะมึง
มีแค่ผมไม่มี
ไอ้เฮียนี่เคยโดนแล้ว
มี โอมากับตัวนี่กูอยากร้องไห้ไอ้เหี้ย ไม่มีช่อง
ใครมันทำกับมึงแบบนั้นวะ เขาต้องเป็นคนหน้าตาดีเขาต้องเป็นคนหน้าตาดีมากๆแน่ๆเลยคนที่ทำแบบนั้นกับมึงนี่
ไม่เอากลับไป
กูรู้แล้วว่าใคร
ก็เล่นกันอยู่สองคนเดี๋ยวมีใครอีกวะไอ้เหี้ย
ไม่เผื่อมึงไปโดน online มาไง
เล่น online เกมนี้นี่นะ
เออ กูนี่เคยเล่นแล้ว
เป็นไง
เป็นไง
สนุกไหมฮะ
ฮะ
สนุกไหมฮะ
โอ้คนในเน็ตแม่งกากอะ
โอ้ยยา
ไอ้ชอ
อ๋อ
แต่กูกากกว่านั้น
อ่า
นี่ด่าคนชมเลย
ทำเหี้ยอะไร
โอ้
เมื่อกี้กำลังด่าท่านผู้แลอยู่นะครับ
<laughs> ท่านผู้แล
โอ้
ท่านผู้แล
โอ้ย
ทำพูดเลย
คำว่าแลนี่ภาษาใต้นี่แปลว่า
เอว่าดู
ดู ดับเบิลหรือไม่ต้องมาบรือใส่กู
เฮ้ยเกือบ
โดนใครวะ
ไม่รู้แต่กูเกือบตายนะฮะ
ทำไมโดนบ่อยจังวะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอราโอรา
เฮ้ยแม่งพลาดสัตว์แล้วสัตว์แล้วสัตว์แล้ว
โอรา ตัดไอ้ตัดมา
สัตว์แล้ว
สัตว์เอ้ยสัตว์มา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
<laughs>
เกิดแก่เจ็บตาย
โอ้
ไม่เอาไม่เอาฮะไม่เล่นฮะ
ด้วยกันทั้ง เกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุข
ได้ครับ
เจ็บใจครับแป๊บนึงครับโอ้ย
เจ็บใจ
คนรักโดนรังแก
ข้าจะเผาเมือง
เมืองแปลให้มันวอด
เมืองแปรไหมล่ะมึง
ตาย
ตึงตึงตึง
ยิงกูอีกแล้วไอ้พวกเหี้ย
กูนี่แหละทั้งหมดนะของกูหมดเลยที่อยู่ในสนามมึงตอนเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวมันเล็งได้เหรอวะกูเพิ่งรู้
กูกะเอาไงไม่เป้ามาอยู่ที่มึงกูไม่กด
อ้าวมันเล็งด้วยเหรอ
เออก็เป้ามันเลื่อนไปเลื่อนมาใช่ป่ะกูก็รอไว้ว่าเมื่อไหร่จะอยู่ที่ลิกนอตอยู่ปุ๊บกูก็กด
อ๋อลำบากเนาะ
เพิ่งรู้อ่ะเออ
มึงเอาเวลาไปเอาตัวรอดก่อนดีกว่าไหม มึงเห็นระยะเวลาไหมน่ะมาแล้วนั่นแหละ
กูบอกแล้วตาสุดท้ายแล้วเล่นแม่งเลย
เล่นกูทำไม
แล้วทำไมของผมมันลงมาเยอะจังอะใครยิงมานี่
ไม่รู
ผู้ชน้ะ10 ทิศ
โอ้ยเหี้ยแม่งมาจากไหนวะเหี้ยตกใจ
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้เป็นวันของกูแล้วล่ะ
เฮ้ยวันไหนวะจันทร์อังคารพุธศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เออ
ตายเฉย
มึงบอก กูไม่อยากได้คำตอบเว้ย
แต่ที่แน่คือจู่ๆแม่งลงมากับกู4-5 ดอกรวดๆสุดยอดไปเลย ไม่เป็นไร 16แต้ม
โอเค คนซิดหลอดได้4คะแนน
ทำไมกูนำได้วะ
โอ้ย
ไม่มีใครเล็งมึงไง
ส่วนคนลิงน้องได้ 1คะแนน
ไม่มีใครเล็งไงของโจเลย
เย้ตบมือ
ใครเล็งของโจ
ผมได้3นะฮะส่วนคุณซารวะคามิได้ส่วนคุณโซลองเผื่อเรียกชื่อเก่าลูกทีเลยได้เท่าไหร่วะ
โอ้ได้หมดบอกไว้แล้วชื่อไม่ก็ยังใช้อยู่
ได้ คนดูจะงงไงชิบหาย
เรียกโจก็ได้
ไอ้ที่บอก
อ่ะ คือมึงต้องเลือกอ่ะโจโจ้โจโจ้เซนสุดสุดสามซารุวะคาวิโซลองโซรอนอิคารัตมึงจะเอาอะไรเรื่องของ
โอเค โอเค คุณโซ คุณ คุณโซลองได้10
ไอชาไอ้นั้นใช้ไปเลิกใช้แล้วซารอสอะไรอย่างเงี้ย
คุณ
อืม
คุณมึงชื่ออะไรแล้ววะไอเคียนออ่ะเออได้ 16คะแนน
เออ น้องหน่วยน้องหน่วยน้องหน่วยได้ดูคะแนน
เออคนน้องน้อยได้16คะแนนผมได้6 8 12 10ผมได้13โอเครู้ผลแล้วล่ะ แล้วก็ <laughs> คุณซิดหลอดเฮ้ยแต่ตามเมื่อกี้ถ้ากูแพ้ถ้าตามเมื่อกี้ถ้ากูแพ้จะกลายเป็นกูกับมันไง
โอ้โห
เออกูถึงได้บอกไงว่ายังไม่รู้ เออแล้วก็คุณ
แต่นี่แน่คือซิลลอดแน่ๆหนึ่งคนแน่
แล้วก็เนี่ยคือคุณซิดหลอดแน่ๆอยากรู้คะแนนไหม
อืม
อะไรถ้าดูยังไง
มันนับไปอยู่มันนับไป
ได้11คะแนนครับโอเคก็คุณซิดหลอดกับคุณโซลองนะครับไปร้องเพลงนกเขาคูรักมานะฮะ
<laughs> โอ้ย
เอ้ยไอ้มิกกูมีอะไรจะบอกว่ะ
ครับ
มึงดู stream กูนะ
อืม
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรว่ะ
ไม่
เออคุณจะเข้าตอนนี้ก็เข้าไปแต่คุณต้องร้องเพลงอัดมาให้ผมด้วย
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ ตกลงกันสองคนนี้ใครจะร้องเป็นผู้ชายใครจะร้องเป็นผู้หญิง
ไม่ต้องห่วงกูไม่ร้องแน่นอน
ไม่เอาเอ้ยงั้นคุณโซลองร้องนะ
ฮะผมไม่เกี่ยวดิ
โอ้แคมเปญไม่มันเลยอ่ะโอ้บทลงโทษแล้วไม่ร้องกันอ่ะเออไม่ร้องก็ได้วะ
ไอ้โจ้ฝากด้วยโชคดี เออ
ไม่มือหน้า
มือหน้าด้วย มีมือด้วย
ให้คนที่เงียบสุดในกลุ่มร้องไป
แล้วเรา วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณทุกท่านทั้งที่ติดตามชมแล้วก็ไม่ได้ติดตามชมครับขอบคุณมากครับผม อิตาดากิมัส
แดงแล้วนะ
อืม
ปัดเนี่ยนะ